นั่งก็ได้
เอาเอาชุดนี้นะครับ
สวัสดีค่ะอ่ามื้อนี้เฮาก็เลยมาตามสามตัวแตกของผู้ใดสิตั้งชื่อว่าจั่งใดก็อย่าแต่ว่าเซียนหน่อยสิตั้งชื่อเพิ่นว่า รับสายใหม่เนาะค่ะสามตัวแตกงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาสี่หางหลุดไปแต้มเดียวเนาะค่ะหลุดไปแต้มเดียวคือสี่สามสี่ค่ะมื้อนี้เฮาก็ได้มาตามเพิ่นอีกรอบหนึงจักสิเพิ่นสิได้หรือว่าทันได้ก็บ่ฮู้เนาะค่ะก็ไปฟังนำกันค่ะ
สวัสดีครับผมเปอร์เซ็นต์เฮียวคร
สวัสดีค่
ับ
ครับสวัสดีแอดมิน
ะ
FC ทุกท่าน
มือนี้มาเป็นทีม <laughs> โอ้เป็นยังไงพ่องวดดวงหนึ่งได้บ่
ได้อยู่ครับได้อยู่
ชุดหกโตวคือแขนคักแทะ
อืมได้น้ำสุดหกตัว
สองงวดติดที่คัดหกหาง ชุดเน้นหกชุดเด่นหกหางให้ FC นาะพอเนาะ
งาน
งวดก่อนหน้านั่นเข่าล่างหกสอง
อืม
แล้วกับวงหนึงนี่ เข้าหาสามบนนะครับ
เขา
แต่ตัวกลับแม่นบ่
เขาตัวกลับ
แมนครับ เข้าครับ
เขาตัวกลับ
เดี๋ยวเอาตัว DNA เก้าให้ FC มันก่อนนี่ เอาเอาหันแยกลงมาเด้อบัดนี้เด้อเบิ่งเอาเด้อหน้าจอไผหน้าจอมันเด้อ
แข้งเห็น
<laughs> นี่เป็นตัวเลขของพ่องวดที่ผ่านมา 31 กรกฎาคมนะครับ 31 กรกฎาคม อ่า เพิ่งเริ่มได้สองงวดที่มาติดตามแนวทางของพอเซนเฮียวสองรอบ คือรอบแรกจะได้ชุดเต็มไปก่อน เพราะว่าพ่อบ่ทันได้คัด รอบที่สองจังค่อยสิได้ชุดคัด แบบนี้
ค่ะ อันนี้คือรอบแรกแมันบ่
อันนี้รอบแรกนี่ครับนี่
ค่ะอ๋อ
คือรอบแรก
วันที่สิบแล้วมือนี่สิบแล้วเนาะ
สิบสี่รอบสองมารอบ
วันครับ วันรอบสองให้วันที่สิบสี่มือนั่นที่เป็นมือคัดหกหาง
ประมาณ อ่า อ่าเมื่อเมื่อนั้นที่มือเพิ่นสิส่งมาให้อะ
ครับ บาดนี้มาเบิงนี่คือชุดเต็มครับสามห้าเข้าตัวกลับ แต่ว่าอยู่ในตัววงนะครับ ตัววงนี่คือตัวที่คัดออกให้ เพราะว่าเลขชุดเต็มเนี่ย มันจะมีทั้งหมด 38 หางประมาณ
เดี๋ยวมันก็เข้าอยู่บน
ล่างกับมานี่นี่ล่างนี่โอ้ยผม
อ้อนล่าง ตัวล่าง
จัง
ลืมเบิง
จังสี่ได้บ่
เอ๊ะ
คันสมมติว่าผู้ใดได้หลักหนึ่งจังสี่แหมค่ะ
ได้ได้
ให้มาจับเอาในนี่เลยเนาะ
มาจับเอาในชุดตัวเลขของปอเซนเฮียวนี่นะครับ
มาจับเอาอยู่นี่เลยนี่ เออ
งวดอ่างวด 30 เข่าตรงนะพอเนาะ
แม่น
ชุดเต็มนะงวด 30 เนี่ย เข่าตรง แต่ว่าบ่ได้วงดอก แต่ว่าชุดคัดออกมานี่62ผ่านไปเข่าล่าง
อืม
งวดงวดงวดก้อนหน้านั้นนะครับ เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่าง งวดนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่างด้วยกันนะครับหนึ่งหนึ่งบ่ได้วง แต่ว่าวงอยู่ที่สามหานะครับ เป็นอยู่ในชุดเต็ม บาทนี้เลขเด่นกับบ่ธรรมดาดิเลขเด่นจากชุดเต็มเนี่ย มันได้เด่นเจ็ดล่องสาม
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเด่นสองนี่คือเป็นสูตรคำนวณ
เดือนสองบ่มางวดนี้
ครับบอมาเป็นสูตรคำนวณเด่นสองนี่เป็นสูตรคำนวณ แต่ว่าเด่นเจ็ดกับร่องสามเนี่ย เป็นเด่นอยู่ในชุดเต็ม คือตัวใดมาหลายที่สุดนั่นแหละง่าย
ค่ะ
นี่เราเด่นสามก็จะเด่นสามว่าเด่นสามเฮาก็มาจับเบิ่งหลักมัน
ๆ ครับ
มันก็มีสามหาเพราะว่าหาน่ะมันเป็น
จับหลัก
สามห้าสามเจ็ด
ครับ
งาน
ค่ะ
เฮาก็มาจับ
สามสาม
แต่เจ็ดมัน มันนั่น
สามสามสามสี่สามห้าสามเจ็ด
กะบ่หลายตัวเนาะ
ครับ
อืม
บ่หลายตัวดิ
อืมให้ว่าเลขเด่นนี่ เอาไปเป็นเลขเลขวิ่งได้เลย
ตัวเด่นนี่วิ่งได้
นะครับ แล้ววิ่งวิ่งบนด้วย
ตัวเด่น อืมส่วนมากมันจะมาบน
ครับส่วนมากคือมาบนวิ่งบน
คือมันสูตรสูตรบนอยู่แล้ว
ครับสูตรบนอยู่แล้ว
แม่นสูตรบนอยู่แล้ว
ถ้าจับวิ่งวิ่งบนสองตัวก็ก็ยังมีกำไรอยู่เด้
แม่น
นะครับ ยังถือว่ามีกำไรอยู่
คือจั่งซี้มันก็เป็นกำไรเราเด้อนี่มันมาล่าง
มันมาล่างถือเป็นกำไร
เออถือว่าเป็นกำไรเรา
นะครับถ้ามาถ้ามาอ๋อถ้ามาล่างนั่นถือเป็นกำไร
แม่น
เอาอันนี้คือ DNA ตัวเก่านี่ครับสามหาเนาะสามหาสามหานี่อ่าบ่ได้วงไว้แต่ว่าตอนนี้คือจะวงให้เบิ่งว่ามันเข้าตัวนี้นะครับ ชุดคัดเน้นโค้งสุดท้ายของพอเซียนเฮียวเนาะอ่ะบาทนี้เข้ามาเบิ่งงวดใหม่บาทนี้งวดเก่าผ่านไปใช้บาทนี้พ่อเบิ่งเลข นี่เอาเอาสูตรว่างคู่กันเลยครับ ปั๊บปั๊บซุ่มเด้อยับยับมาอีกเด้อกันมาถึงกันปุ๊บนึงเอาขึ้นสูงก็ได้ตัว
เห็นอยู่ดอกอ๋ออ๋อได้อยู่
เนี่ยมันยังติดมาอยู่สามงวดนี้
อ่า สูตรของงวดที่ผ่านมานี่ เลขเด่นได้สองมันบ่มาเนาะพ่อเนาะ
แม่นสูตรนี่บ่มา
นี่สูตรคำนวณนี่
เอาละ
เนาะบาทนี้ เดี๋ยวผมว่าเอาใบนั้นมาทางนี้ซะผมสิได้ อยู่พุ่นมันมันมันสีบ่ฮอดไหม <laughs> อ่ะอือหืองวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ เลขเด่น งวดนี้ อ่า ตัวได้ละพอเด่นสุดใช่ละ
ตัวเด่นสุดนี่ มัน มันแทบสิบ่มีงวดนี้ตัวเด่นสุด
เอาอ๋อ ถ้าเด่นเด่นตามชุดเต็มเออเด่นตามชุดเลขล็อก นี่บอกครับ
นี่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 ครับคำสุดใหญ่นี่คือสี่มาสิบเอ็ดแปดมาเก้า
แม่นบ่ ครับสุดใหญ่ แปดมาเก้าให้ว่าเด่นสี่รองแปด
แม่น
นะครับ ง่ายๆ คือเด่นสี่รองแปดสำหรับงวดนี้บู๊ยเลขสี่หลายสำนักคือไหมาตรง
แม่นคือ
แปด
กันแท้
เขาค่ะ
ก็ได้สำนักคือกันนี่
แม่นบ่
แม่น
มาสี่อยู่แล้วเลขงวดนี่
งวดนี้มาสี่แม่นบ่พ่อ
มา เนี่ยเนี่ยเนี่ยว่าแต่นี่ยังบ่แน่นอนเนี่ยเฮ็ดไว้นี่
ครับ อืม
เนี่ยตัวตัวนี้เฮ็ดไว้ว่าแต่บ่ทันเอาลงเพราะว่าถ้าเบิ่งใส่กับอาจารย์
ครับ
ตัวใดมันสิเข้าเราค่อยคัดออก
ครับ
คำมันตรงกันคือโอเคตัวนี้จังซี้นะ
แต่ว่าของพ่อสี่มาแห้งกว่าหมู่
สุดเลย
แม่นแม่นสี่มันเบิ่งเบิ่งสังเกตเบิ่งนี่
ครับ ครับ ครับ
สองตัวนี้เป็นร่อง
ครับ
เฮ็ดไว้น่ะ
ครับ ถ้าตามชุดใหญ่เนี่ย เด่นสี่รองแปดแต่ว่าถ้าตามสูตรคำนวณบ่มีตัวใดเด่นชัดเจนบ่พ่อคือจังได
เดือนหนึ่ง คิดว่าหนึ่ง
หนึ่งบ่ครับ
แม่นหนึ่งกับสาม
หนึ่งกับสาม
เออที่สิมา
อืม หนึ่งที่
สูตรสูตรมัน
เอาแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ สูตรสองอันนี้บ่เข้าเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่เข้า
แม่นบ่บ่เข้าหลุดไปงวดนี้บ่แน่เด้อย่าลืมเด้มีแปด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 มาตรงกับตัวตัวร่องในสูตรใหญ่แปดคือกัน
แปด
ว่าแต่เขียนสูตรตัวอ่าตัว
ฮะ
เขียน
อ่าอ่าอันไหนนั่นพ่อ
มันหาบ่เห็นเลยสิได้เขียนไหม
โอ้ปัญหาบ่เห็น แต่ว่าพ่อจำได้อยู่
จำได้อยู่
อ๋อ เดี๋ยวจังเขียนใส่พี่ก็ได้ครับ
เดี๋ยวค่อยเขียนพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนลงนี่ก็ได้
เออก็ได้ก็ได้
เขียนตัวใหญ่ๆ
หมายถึงว่าชุดเลขฝากมันว่าพ่อจะเขียนให้นี่
แม่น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 
โอ้
แม่นโอ้เดี๋ยว
นี่นี่นี่ให้ลืมเมื่อกี้ลืมเปิดลืมเปิดเผย นี่ เบิ่ง
เนี่ย
เออ
ชุดเลขฝากเบิ่งเด้อเสี้ยนหน่อยมากมือนี่เพราะว่าต้องการมาตามชุดเลขฝากโดยเฉพาะ
เนี่ยเนี่ย
แม่นค่ะแต่ว่าเซียนน้อยตั้งชื่อบ่คือหมู่
ครับเพราะว่า ครับ งวดหาสามศูนย์มันเข้าสามตัว
แม่น
สามตัวตรงๆนะครับ งวดล่าสุดเมื่อกี้นี่มันออกสี่หาสามมึงดู
เนี่ยเนี่ย
ให้
มึงดู
เนี่ย
สี่สามสามสี่สามสี่มึงดู
ก็จังว่าหั่นตั่ว นี่ล่ะสาเหตุที่เซียนน้อยได้มามื้อนี้
ให้มามาตามตัวนี้โดยเฉพาะเลย
แม่นค่ะ แม่น
อืมส่วนป่าดงเฮงนี่มาน้ำมูซื่อๆครับ
หมู่เอายังเอาหมดหมู่เอายังเอาหมดนี่
อืมอ๋อแสดงว่าชุดเลขฝากซีโตซีหางนี่งวดนี้ก็มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
เอาพ่อบอกเลยผมสิเขียนทว่าสันไหม
อ๋อ
ชุดเลขฝากนี่เสี้ยนน้อยสิตั้งซื้อว่าหยังก็ได้เนาะเสี้ยนน้อย
เซียนน้อยตั้งไว้แล้วว่ารับสายใหม่
บอก
แม่นค่ะ เพราะว่าบอกเพิ่นไปจั่งซั้นเด้งวดว่างหั้น
เอาบอกเลยครับพ่อ
สามแปดหก
สามแปดหกครับ
สามแปดเจ็ด
สามแปดเจ็ดครับ
สามแปดแปด
สามแปดแปดครับ
สามแปดเก้า
สามแปดเก้า
อ๋อ
เราฝากไว้หางหนึ่ง
ครับ
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ดกันเนาะพอเนาะ
กันแล้วเออเราว่าเราฝันเลย
นั่น
นั่น
อันนี้คือตัวฝาก
นะครับ อันนี้เป็นชุดเลขฝากเอาโอเคครับ อันนี้ออกมาก่อนบาทนี้ เดี๋ยวบาทนี้ ชุดเต็มเดี๋ยวเอาเบิ้งจากชุดคัดผมก็ได้ ส่วนตัวนี้ อ่าสามกับหกนี่
มาตัวหนึ่งให้ได้
มาตัวหนึ่งให้ได้
แมนงวดเมื่อกี้นี่มันสิบสองเห็นบ่งวดเมื่อกี้นี่สิบสอง
อ๋อมันออกหนึ่งหนึ่ง
เออ มันมาออกหนึ่งหนึ่งมันมาหนึ่ง
สูตรนี้นี่ให้ว่าเน้นล่างโหลดออกไปพ่อเนาะ
เออ เนียนล่างแล้วน่ะ
แม่นล่าง
เน้นล่างเลยสูตรนี้สองตัวมาหนึ่งตัวแน่นอน
มันมา
อ่า
แน่นอนอีหลี
อืม อืม
นี่งวดนี้ได้สามกับหกนี่มาตัวหนึ่งแน่นอนเนี่ยผมฟันเลยหกนี่
สิบ สิบสองสามเป็นสาม
ฟันเลยเห็นบ่
ผมฟันหกเลยครับ
สิบสองสามเป็นสามสิบหกเนี่ย มันก็ลงว่าหันสิบสองศูนย์เป็นสิบสองแม่นบ่
ครับ ครับ
มันก็มาหนึ่งหนึ่ง
รับประกันงวดนี้หกมาล่างล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลขล่างบ่มีหกงวดนี้นะ
หยัง
บ่ออกตัวนี้นะ
สิเอาหยังให้
ออกตัวไหม
หาฟังตั้งโดนไหมโอ้ยจะมันเนาะหาฟังตั้งโดน
เอาอย่าลืมนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวล่างสามกับหกนะครับ คุณมีโชคฟันไปที่หกอ่าบาดนี้ให้เบิ้งคักๆเอาอ่าป้าดวงเฮงซูมเอาไหม
แต่มันมาส้น มาส้นกันกับสูตรใหญ่อยนตัวนั้น
มาชนโยนบ่ครับ
ส้นมัดพี่แปดเจ็ดกับส้น
อืม
แปดหกหมดส้น
เอายับมากสิจักหน่อย
แปดมีแต่แปดห้า
ยับเข้ามาไหม
มีแต่แปดเจ็ดแปดอ่อนแปดเก้าส้น
มันเป็นเงาๆมันเป็นจั่งใดอะ
มันมันจากมืดๆจากหน้อยตัว
อืมอืมได้ที่แล้ว
อืม
น่ะจับเอา
เอาเด้อว่าบาดนี้ให้มันเห็นหมดได้ไหมล่ะเนาะ
เห็นทั้งแผ่นได้แล้วโอเค
เอาอ่า นี่คือคัดออกมาให้มันสิได้เบิ่งชัดๆเนาะพ่อ
งาน
เด่น4รอง 8 เมื่อกี้ลืมบอก FC ว่าหลัก 10 5 6 9งวดนี้นะครับ งวดวงหนึ่งงวดวงหนึ่งมันได้2 3 0 แม่นบ่ครับ
สองสามศูนย์มันก็
2 3 0 แต่ว่า
มาสาม
3 มาบน แต่ว่าบ่มาหลัก 10 แต่ว่าไปอยู่หลักหน่วยเนาะพ่อเนาะ
อืมไปอยู่หลักหน่วย
ครับงวดนี้เบิ่งเด้อ5 6 9 นี่เป็นหลัก 10 บนล่างนะครับ เลขเด่นพ่อซินเฮียวงวดนี้นะครับ เด่น 4 รอง 8 นะครับ ชุดเต็มถ้าว่ามันหลายเอาแตาตัวพ่อวงให้ตัววงนี่คือเป็นตัวที่พ่อคัดออกมาให้แล้วแมันบ่ครับ
แมนคัดเดิน
คัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วงหนึ่งนี่สามหาก็อยู่ในตัววงเด้
อืม
นะครับ แล้วเข่าบนนะครับ ชุดนี้เน้นบนตรงตรง
ยังอีกคัด อีกโยมือนั้น
ครับมือนี่นี่คัดให้สิบสองหางก่อน
อืม
สิบสองหาง วันที่สิบสี่จะคัดให้เหลือหกหางสีคัดให้เหลือหกหางแค่นั้น
ค่ะจังใดก็ทาเด้อค่ะ ติดตามไว้ดีๆสำหรับชุดหกตัวของพอเซียนเฮี้ยว
FC โทรมาสามสี่สายปานใดสิลงคลิปพ่อว่าซั่นว่าโอ้ยเพิ่นบ่ทันมาแล้วใจเย็นๆว่าซั่นวังเช้านี่
หาลงไป
อ่า บาทนี้ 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 มาเบิ่งชุดเลขฝากก่อน อ่า ชุดนี้ก็สรุปตามนี้รถเนาะ ให้ให้ FC เพิ่นเบิ่งเอาซะ ตัวแดงๆนี่ล่ะ
อืม
เร่งสิบเร่งสิบสองหางนี่ก่อนสีวงแดงๆ ส่วนวันที่สิบสี่ค่อยจะคัดให้เอาให้เหลือหกหาง มือนั่นค่อยเบิ่งชุดหกหางนะครับ บาทนี้ชุดเด็ด อีกชุดหนึ่งอยู่นี่ชุดเลขฝาก หรือว่าเลขลับสายใหม่ที่เซียนน้อยตั้งชื่อไว้
สามตัวแตกเนาะค่ะ
อัน แมน
ค่ะ
สามตัวแตก เมื่อกี้นี้พิษแต้มเดียว งวดนี้ก็คือกัน ถ้าบอสามตัวแตกก็จะหลุดแต้มเดียว
ค่ะ
ผมเบิ่งตัวเลขแล้ว
มีส่วน
มี
ค่ะ
มาแท้ๆ
มาแท้
บ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่ติ
อันบ่ออกตัวนี้ ให้ให้เฮ็ดหยังเกาะ
บ่ออกตัวนี้ ให้ออกตัวใหม่
ออกไปเอาอีหลีดิครับนี่ เบิ่งเด้อ
โอ้ยเนาะ
แมนอ่าบ่บ่ฮู้ว่ามันสิไปไปทางใด
มองชุดใด
แน่นไป เดี๋ยว เห็นเลขชุดนี้ป้าดวงเฮงจำได้บ่ฝันเห็นตัวใดออกตัวนั้น
อืม
ผู้ใดจำบ่ได้ป้าดวงเฮงทำหน้างงๆ <laughs> หลวงตาปริศนา
มาโอ้เออเออเออแมนแมน
เพิ่นฝันเห็นสามหกแปดตรงกันเป๊ะบ่นี่ ตรงกันเป๊ะบ่นี่นี่
เออ เออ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 
ครับ ถ้าสี่หางนี่
มันหลายผู้ไปเนาะ
ถ้าคิดว่าสี่หางนี้มันเยอะนะครับ ฟาดตัวเดียวเลยสามแปดหก
เบ้
เออ
ยอันนี้คือคนนำโชคเด้อบอกเด้อ
คนนำโชคนะครับบอก
อืมอืมโอ้
อืม
พี่นี่
หลงซื้อเจ้าของ เอาตอนนี้เสี้ยนหน่อยสับสนนะครับ
คน คนมีโชค
หลงซื้อเจ้าของแล้ว
สับสน ใกล้กันโพด
คนมีโชคคนนำโชคติ
อืม
พอเซียนเฮียวเห็นแล้วมักบ่ครับงวดนี้ชุดเลขฝาก
มาน้ำกันเบิด
มัก เพราะว่ามันส้น ผมมักสุดนี้
นั่น
กับสุดนี้
นั่น
อ๋อ
อ่าผมมัก
นั่น
มันสิเบิ่นอยู่บ่พ่อมันเบิ่นแล้วดิบางหนึงนี่มันมันบ่เบิ่นติดต่อกันสองงวดติครับ
เพราะว่า
ฟังเด้อป้าดวงเฮงฝันเห็นพาสองหลุมสองกาย
ฮะ พระสองกายบ่
อ่า
อืม
อันนั้นก็จักแล้วนะ
อ่าอย่าเผลอเด้อ
พอเซียนเฮียวมักสองหางนี่เนาะ
อ่า
อ่า
นะครับพอเซียนเฮียวมักสองหางนี่เบิ่งนะครับ งวดแรกที่
ตำกันทั่วนี่สิว่าจั่งใด
ที่เพิ่นให้มานั่นห้าสามศูนย์สามตัวแตกงวดที่สองเมื่อกี้ล่าสุดสี่สามสี่สี่สามสามเก้าสามสี่เก้าสามสามมันหลุดแค่แต้มเดียว
อืม อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้มีรุ่น มีรุ่นสามตัวแตกอีหลีชุดนี้บาดนี้มาจับใส่เบิ่งกับเลขตัวนี้บาทนี้ ชุดเต็มของพ่อเซียนเฮียวเนี่ยเน้นตรงตรงๆนะครับ เมื่อกี้นี่มันเข่าตัวกลับแล้ว คิดว่างวดนี้จะเข่าตัวตรง
แม่นเข้าตัวตรง
ครับ งวดนี้คิดว่าจะเข่าตัวตรง แปดเก้ามีอยู่บ่พ่อตัวพ่อมักนี่เด้
มีมี แปดเก้า
แปดเก้าอ๋อมีตัว่
นี
มีแปดเก้าเก้าแปดพร้อม
ตัวกลับพร้อม
ทั้งแปดเก้าทั้งเก้าแปด
อืม
อืมมีทั้งแปดเก้ามีทั้งเก้าแปดแสดงว่ากลับให้แล้ว
มันส้นสามหางพุ่นนะ
อืม
แปดหกก็มีบ่พ่อแปดหกบ่มีเนาะ
แปด แปดหกบ่มี
แปดหกไม่มีแปดหกไม่มีมีแต่หกแปด
เออหกแปดส้น
มีหกแปด
ส้น
อยู่นี่ชนเหมือนกันนะครับแปดเจ็ดนี่แปดเจ็ดก็ชนดิ
นี่บ่ โอ้ยแฮงคัก
แปดเจ็ดก็ส้น
มีแค่แปดแปดตัวเดียวที่ไม่ชน
เออ <laughs> มีตัวนี้แหวกแนวงูบ่ส้น
ครับ มีตัวแปดแปดตัวเดียวที่แหวกแนวมาแล้วกับว่าชน
อืม
นะครับ แล้วบัดนี้งวดวังหนึงนี่ เลขเด่นสองตัวนี่ มันเข้าตัวรอง
แม่น
ตัวรองงวดนี้คือแปดนะครับ
<laughs> ลองวันนี้
สี่หางนี้มีแปดโอ้แม่นแล้วล่ะแปดกับสามนี่
แสดงว่าเพิ่นฟันแตก
ครับ
เพราะแต่บ่มักตัวนี้นะผมอยากให้เอาหาใส่นะ
อ๋อ
หลักหาห้าแปดสามคือห้าสามแปดไปจังซี่ผมสิมักเลยอันนั้น
พอ อื ม คือถ้าเป็นห้าสามแปดหรือสามแปดหายังสิมักกว่าหลายกว่าแมันบ่ครับ
แม่นสิมักเอ่อกว่านี้อาจารย์นี่เราก็อ๋อเออตัวนี้เข้าแล้วละ
ครับ ครับ
เราก็ว่าเข้าแล้วละอะไร
อันนี้เพิ่นก็เป็น
เป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์ที่เพิ่นให้มานี่
อาจารย์เลขคือกัน
ครับ เป็นอาจารย์เลขคือกันที่เพิ่นให้พอเซียนเฮียว
แต่เพิ่นอยากอันมาโปรดมาผายจังซี่นะ
ตอนที่เพิ่นอ่างวดแรกที่เพิ่นติดต่อมาแล้วเพิ่นจะให้แนวทางเพิ่นเพิ่นบอกว่าอยากอยากโปรดภัย FC
โปรดภัย FC แล้วถ้าผู้ใดถูกแล้วให้ทำบุญไปจังซี่นะเพิ่นว่าน่ะบ่บ่เอาต้องเอาไปให้เพิ่นจังซี่
ครับ
อ๋อทำบุญไสก็ได้จั่ง
อ๋อ
ให้
ทำบุญไส
ซี้บ่พ่อ
ทำบุญไสก็ได้จังซี่นะ
ก็ได้
ค่ะ
เราบอกว่าเออสาธุสาธุเลยว่าจังซี่
สาธุเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ให้ออกแหน่เด้อสามตัวนี่
เออ จังว่า งวดนี้ก็สิแน่นอยู่ดอกก็สิเอานำอยู่
หมายถึงเลขสี่หางนี่แม่นบ่พ่อ
แต่มัน แม่นเพราะว่ามันก็มาชนกันกับนี่
โอ้ถือว่างวดนี้เป็นงวดที่เด็ดสามตัวแตกระวังตัวดีๆงวดนี้ครับ
แม่นระวัง
นี่สูตรใหม่ก็ยังบ่ได้ปล่อยบ่แต่ทดสอบมันก่อนนี่สูตรใหม่
ฟังมึงก่อนเนาะพ่อเนาะ
สูตรสูตรใหม่บ่พ่อ
เอ่อสูตรใหม่นี่ ยังบ่ได้ปล่อย แต่เราก็เฮ็ดมางวดนี้ล่ะ
อ๋อเฮ็ดมางวดนี้
ได้
แต่ว่าสิเอาไว้ถ้าฟังเบิ่งซะก่อนเนาะ
เอ่อเอาไปถ้าฟังเบิ่งนี่มันมีมันมันส้นอยู่สูตรใหญ่นี่มันก็ส้นหลายตัวอยู่ 63ก็ส้น65ก็ส้น45ก็ส้น
ครับ ครับ อืม ครับ
อ่าแต่มาลองดูมันมันสิเก้าถ้ามันเข้าก็ค่อยสิปล่อย
ครับ ถ้างวดนี้เข้าถึงจะเอาสูตรไปนำเสนอเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอาโอเคครับผม
คือจังงวด
วันนี้ได้ทีเด็ดสามหางแตก เอ้ยสี่หางแตกมาแล้วนะครับ ชุดเลขรับสายไหมหรือว่าชุดเลขฝากจากอาจารย์ชื่อดังนะครับจักดังบ่ดังดอกวะกันดังโลดต่อเพราะว่ามันแตกสามตัว
แม่นอยู่
เพิ่นให้มาจากงวดแล้วค่ะ
นี่ลงงวดที่สาม
งวดที่สาม
อ๋อ
ครับ งวดแรกแตกสามตัว
แตกนี่ค่ะ
อ้อ
งวดแรกแตกสามตัวผมก็บ่เชื่อเลย
งวดที่สองหลุดแต้ม
เออ
ครับ
ผมบ่เชื่อผมก็บ่ซื้อ
งวดที่สองหลุดแต้มเดียว
ซื้ออยู่หั่นได้สาม
ค่ะนี่นี่บ่งวดที่
นี่
ศูนย์
สาม
งวดที่สาม
อ๋อเอาอย่าเผลอเด้อค่ะ
ครับนี่งวดที่สาม
FC เด้อ
นะครับ นะครับ ส่วนชุดหกหางรอวันที่สิบสี่นะพอเนาะ
แม่นสิบสี่ก็ประมาณซ้ำนี่ล่ะ
วันที่สิบสี่เดี๋ยวเขาต้องมาอีก
อ่า
ประมาณซ้ำนี่ล่ะ
นะครับ ครับ
ประมาณนั้น
เอาโอเคครับพ่อครับถือว่าชัดเจนแล้วแนวสำหรับแนวทางบัดนี้พ่อเอาใบนั้นมาอีกทอดหนึ่งนะพอดี FC อาจจะบ่สังเกตอันที่เขียนอยู่แดงๆนี่อันนี้เป็นเบอร์โทรพอเซียนเฮียวเด้อครับพอเซียนเฮียวให้ไว้นี่
ใหม่เครื่องหนึงแล้ว
ศูนย์เก้าแปด
จดไว้น้ำก็ได้เด้อค่ะ
ศูนย์เก้าแปดสี่ห้าศูนย์เจ็ดห้าห้าศูนย์นี่คือเบอร์โทรของพอเซียนเฮียวนะครับเด้อ
อันนี้ใส่เดียวสุด
ฟ้าอ่อนปอดบนนอก
ศูนย์เก้าแปดสี่ห้าศูนย์เจ็ดห้าห้าศูนย์เพราะว่ามี
ใส่เนี่ย
FC หลายท่านขอเบอร์พอเซียนเฮียวมานะครับบ่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ก็เลยว่าเอาเดี๋ยวกันลงไห้เลย
เดี๋ยวก่อนเลยเปลี่ยนสุดก่อน
นะครับ
โอ้ย
เอาโอเคครับผมพอเดี๋ยวมื้อนี้ก็ชัดเจนแล้วจังไดก็สิรบกวนพ่อซ้ำนี่เนาะ
ครับ
วันที่ 14 เจอกันอีกหนึ่งครั้งเป็นวันสรุปโค้งสุดท้าย ครับขอบคุณพ่อหลาย
แม่น
ๆ ครับผม
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่
ค่
ครับ
ะ
ะ